รอบมันไม่ได้ดังนะ แต่รอบผมมันดังอยู่ ตรงนี้มันเป็น เจ็ดสี่เจ็ดด้วยนะครับไม่ไม่ คือว่าเหมือนน้ำมันมันโลนิดๆ ต้องไปได้ค่อยๆไปเพราะว่าอากาศมันที่อยู่ถ้าผมยกไปทางเชียงใหม่ทางเนี้ยมันก็จะมาทางนี้ครับมันขี่ด้านผมนี่มันด้านผม เออ จะใครว่าใครว่าชาวบ้านถ่ายรูป ไอ้เหี้ย รถดับเฉย มันก็มันดังไม่ใช่ไหม รู้สึกติดเหรอไม่ใช่ดิ เจ็ดจุดหกใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงงงงงง โอ้โหเดี๋ยวเบิ่นต้องเล่นสักหน่อยนะ หรือว่าน้ำมันหมดวะ ไอ้สัสลืมไปเติมออกเทนด้วยแล้วก็มาลอง ไอ้เชี่ยน้ำมันหมด <laughs> แล้วจะกลับยังไงวะเนี่ย เอ เฮ้ยน้ำมันหมดเลยโอ้แล้วขี่กลับยังไงเดี๋ยวว่าตอนแล้วออกเห็นแม่งโคตรเปลืองไง เขียนมาด้วยโอ้โหว่าพี่เปียกของไก่วะ ว่าเลย กำลังจะลองสักนิดหนึ่งอ๋อ น้ำมันหมดเฉยเลย โอ้ไก่ซะด้วยนะไม่ใช่ว่ามันไก่อะ ไม่ได้เอารถยนต์มาด้วยตอนแรกก็มีน้ำมันเยอะ พี่เปียกน่าจะลองไกลเมื่อวานมีครึ่งถัง <laughs> วันนี้ ไม่ได้เลย เหนื่อยเลยกู อะไรวะเนี่ย เขียนกลับเฉยเลย เมื่อกี้ตกใจนึกว่า เขาเรียกว่า นึกว่าชาวบ้านเขามาถ่ายคลิปเนี่ยผมก็ตกใจก็เลยไม่กล้าบิด นั่นว่า เอฟ ซี เขาถ่าย <laughs> ยกนิ้วให้ผมนะ ผมก็ตกใจ ก็เลยยกคันเร่ง ดีที่ไม่หมดต่อหน้า เอฟ ซี เหนื่อยจริงอ่ะ เดี๋ยวนะมันมันมีใต้ถังนิดนึงว่ามันขี่ได้ป่ะ หมดครับ หมดจริงๆไอ้สัตว์หมดน้ำมันหมด ลืมดูซะเลย เหนื่อย เหนื่อยจริง จะถึงหรือยังใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว เดี๋ยวเขียนไปใกล้ถึงแล้ว เหนื่อย ไอเรานึกว่าลูกทะลุ นึกว่าลูกทะลุไปแล้ว มาแล้ว เดี๋ยวจะตัดคลิปไปครับ
โอเคครับตัดมาตรงนี้นะครับก็ขี่เลย นะครับเมื่อกี้พี่เปียกเหลือน้ำมันเก่าผมอยู่นะครับลิตรกว่าไม่รู้ว่าจะกลับถึงบ้านเปล่าแน่ๆถึงนะลิตร ลิตรกว่าแต่มันเปลืองมากนะครับคันนี้แต่นมหนูปรับลงนะครับ เปลี่ยนเป็นแค่ร้อยสิบห้าเองนะครับปกติร้อยสามสิบห้านะครับลดลงมาเยอะเลยนะครับนึกว่าเร่งไม่ค่อยไป นะครับตอนนี้เดี๋ยวค่อยลองอีกทีนึงแต่ตอนนี้เราขี่ไวไม่ได้ครับน้ำมันไม่พอ พอดีผม <laughs> เมื่อวานผมเอามาแค่เติมแค่ครึ่งถังไงแล้วก็พี่เปียกเขาไปลองลองนู่นลองนี่ฮะก็เลย หมดผมก็ลืมลืมลืมดูปกติเอารถยนต์มาเอาครับแต่วันนี้ก็ ตอนแรกว่าน้ำมันมันเหลือเยอะไม่ได้ดูด้วย ค่อยๆขี่ไปนะครับนะแต่ตอนนี้เราใส่เป็นเบนซินนะครับเบนซินเบนซินน้ำมันเก่าของผมอะน้ำมันเก่าที่มัน จากเครื่องโนวาครับน้ำมันเก่าที่ค้างเครื่องโนวา โอเคครับเดี๋ยว ไปครับ ค่อยๆไปเพราะว่าค่าน้ำมันไม่เหมือนกันนะไม่กล้าซัดว่า จำไม่ได้ว่าออกเทนมันจะ มันจะบางกว่าว่ามันจะหนากว่านะจำไม่ได้เหมือนกัน แต่เราค่อยๆไป ออกเทนน่าจะจะหนาเอ้ยตัวนี้น่าจะหนากว่าเฮ้ยไม่แน่ใจว่ะ รถจะดับเฉยเลย โอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมต้องทนวิบากกรรมครับก็คือ เดี๋ยวเดินเท่าไหนได้เท่านั้นนะ เพราะว่า autolube ผมไม่มีไงต้องใส่ autolube อีกตัวหนึ่ง โอเคครับเดี๋ยวขอขออนุญาตกลับบ้านนะครับก็จบคลิปสั้นๆพอก่อนนะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีตอนขี่ถ้ามันอีกทีครับเดี๋ยวต้องไปดูวิธีการใส่น้ำมันอีกทีครับว่าเป็นไงแต่วันนี้ขอบคุณมากนะครับ ครับ